Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Kingdom Master นะครับผม สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับสำหรับแฟนเกม Kingdom Master โดยทางเพจได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเปิดให้เล่นทั้ง สอง ระบบเลยนะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นฮะ ตัวเกมเนี่ยยังเป็นภาษาไทยแล้วก็เสียงไทยทั้งหมดอีกด้วยสำหรับเกม Kingdom Master นั้นนะครับ ก็เป็นเกมแนว Tactical อาร์ พี จี จัดทีมตัวละครสามก๊กสลับกันโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เจอกับตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวละครด้วยกัน มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่มีความแฟนตาซีผสมกับความสดใสน่ารัก แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับ ตัวเกมได้เพิ่มระบบใหม่ นั่นก็คือให้ผู้เล่นสะสมแต้มนะครับ แล้วเราก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลได้ด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และตัวเกมนี้นะครับมีโหมดหลายโหมดมาก ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง โหมด arena อีเวนต์ raid boss แล้วก็โหมดเหมืองแร่และวัสดุนะครับ ส่วนระบบภายในเกมนะครับก็จะมีระบบ chain combo ก็คือมีความอิสระในการจัดกองทัพนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากการจัดทัพได้ตามใจชอบแล้วนะครับ ยังสามารถจัดกองทัพเพื่อทำ combo พิเศษโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างรัวๆอีกด้วย แล้วก็แต่ละตัวละครนั้นนะครับมี skill ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่า skill แต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบ life skill กับไอเทมต่างๆ เพื่อนำมาสร้าง rune ระดับ rare นั่นเองนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับยังมี map ที่ซ่อนไอเทมพิเศษและสมบัติต่างๆ ไว้มากมายเลยทีเดียวนะฮะ และภายใน map นี้นะครับเราจะต้องเจอกับบอสสุดโหด หากใครที่ชอบการต่อสู้และการ พี เค นะครับก็สามารถเข้ามาในแผนที่นี้ได้เลยนะฮะ แถมยังมีระบบความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการนำตัวละครนะครับที่ไม่ได้ใช้มาผูกค่าความสัมพันธ์กับตัวละครของเราในกองทัพนั่นเองนะฮะทำให้ช่วยเพิ่มความสามารถและประสิทธิภาพในการต่อสู้ พูดง่ายๆก็คือยิ่งจัดกองกำลังเข้าสู้ระบบนี้มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มค่าพลังแล้วก็ความสามารถในการต่อสู้มากขึ้นเท่านั้น หลังจากที่ฟังข้อมูลเกมไปคร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay ของเกม Kingdom Master กันดีกว่าเนาะว่าจะน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ
ไม่ว่าโลกจะว่าอย่างไร ลิโป้เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งในสายตาของเตี่ยวเซียน
เป็นดังเช่นนั้นแหละ ชายชาติทหารยืนหยัดบนโลกใบนี้ด้วยความจงรักภักดี
ข้ายอมทำผิดต่อคนในใต้หล้า แต่ไม่ยอมให้คนในใต้หล้าผิดต่อข้า
ข้าเคยมาที่โลกนี้และข้าไม่เสียใจเลย เดิมทีข้าไม่อยากแย่งชิงอะไรหรอก แต่ว่าสถานการณ์มันพาไป ชีวิตมันสั้น เปรียบดังฝันเพียงหนึ่งตื่น
ดาบเยือกแข็ง
ดาบของนักรบ
การเต้นรำของหัวใจบริสุทธิ์
ดาบชิงหลงเหยียนเย่
ท่านยังมองไม่ออกเลย โลกนี้ไร้ซึ่งจิตใจไปนานแล้ว
ข้าอีกกิม ลุยน้ำลุยไฟเพื่อตระกูลโจมาหลายชั่วอายุคน
<laughs> ในที่สุดข้าก็หาเจอ
เทพมารเยือนโลกา
เป็นไงพวกนาย น่าเล่นใช่ไหมล่ะ ส่วนฉันก็อดใจรอแทบจะไม่ไหวเลยทีเดียวนะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกมนี้คงจะไม่เลื่อนอีกแล้วนะครับ ถ้าเลื่อนอีกคงเซ็งเลยนะ แต่ก่อนที่เกมจะเปิดนั้นนะครับ เรามาลงทะเบียนล่วงหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะ ส่วนลิ้งค์ลงทะเบียนนะครับ ฉันก็ได้วางไว้ใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลงทะเบียนด้วยอีเมล ก็คือกรอกอีเมลตรงนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับระบุระบบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ใช้ Android ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ iOS ก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ลงทะเบียนอีเมลไปครับ step ที่สองครับ ลงทะเบียนบน store เช่นเดียวกันเลยฮะ ใครที่ใช้ระบบ Android กดลงทะเบียน Android นะฮะ ใครที่ใช้ระบบ iOS ก็กดลงทะเบียน iOS ทางด้านนี้นะครับ ถามว่าลงทะเบียนแล้วได้รับของรางวัลอะไรบ้างล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดลงทะเบียนครบตามกำหนดรับรางวัลไปเลยทันทีนะฮะ หนึ่งหมื่น คนได้รับยาพลังกาย สิบ ชิ้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน คนก็ได้รับเงินทองแดง หนึ่งร้อย เค นะครับ ห้าหมื่น คนม้วนตำราปีศาจขั้นกลาง ห้าสิบ ชิ้น อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มเวลนะฉันว่านะครับ หนึ่งแสน คนกล่องสุ่มขุนพลครับระดับ เอส อาร์ เลยนะจำนวน หนึ่ง ชิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คน ยาพลังกาย ยี่สิบ ชิ้นครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เงินทองแดง ห้าร้อย เค ฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน กล่องเลือกอัญมณีระดับ สิบ เลยนะครับ หนึ่ง กล่องด้วยกัน สองแสน คนตำลึงทองครับ หนึ่งพัน ตำลึงเลยนะ ตรงนี้น่าจะเอาไว้สำหรับสุ่มกาชาหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยล่ะพวกนาย ส่วนฉันก็ได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสเปคขั้นต่ำในการเล่นเกม Kingdom Master นั้นนะครับ ระบบ Android ก็จะต้องเป็น Snapdragon หกหกศูนย์ นะครับ แรม สอง จิก ระบบ iOS เป็น iPhone เจ็ด นะครับ แรม สอง จิก และสเปคที่แนะนำสำหรับเล่นเกมนี้นะครับ ระบบ Android Snapdragon แป ดสี่ห้า ครับ แรม สี่ จิก ระบบ iOS ก็จะเป็น iPhone X นะครับ แรม สาม จิกนั่นเอง และสำหรับหน้าเว็บนี้นะครับยังมีแนะนำฮีโร่อีกด้วย ฉันแนะนำว่าให้พวกนายลองไปศึกษาตัวละครคร่าวๆดูก่อนนะครับว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างนะครับรู้ก่อนมันย่อมได้เปรียบอะเนาะนายว่าจริงไหมก็จะมีทั้งหมดสี่ก๊กด้วยกันนะครับวุยก๊กจกก๊กง้อก๊กแล้วก็ฮั่นก๊กนั่นเองนะครับเนี่ยครับเราก็สามารถกดดูตัวละครตรงนี้ได้เลยนะครับ skill มีบอกหมดเลยนะฮะซึ่งแต่ละตัวละครนั้นนะครับจะมีทั้งหมดสาม skill ด้วยกันเราก็ลองมาศึกษาตรงนี้ดูก่อนได้เลยนะฮะจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆเลยนะนะครับสังเกตว่ามีทุกก๊กเลยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาแนะนำมาก๊กละห้าตัวเท่านั้นนะครับเป็นแบบแม่ทัพใหญ่เลยอะครับส่วนฮั่นก๊กนั้นนะครับก็จะมีอยู่สามตัวละครด้วยกันก็คือเตียวเซียนแล้วก็ลิโป้จบท้ายด้วยตั๋งโต๊ะนั่นเองนะครับอย่าลืมนะพวกนายศึกษาก่อนย่อมได้เปรียบคนอื่นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของลิโป้ดีกว่านะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหน skill แรกนะครับก็จะเป็นใช้ลมแรงบีบบังคับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแถวหน้าของศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยนะพร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกัน skill ที่สองท่าสังหารผู้มีอิทธิพลไร้เทียมทานนะครับสร้างความเสียหายจริง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่คิดค่าพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะนั่นก็หมายความว่าโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองนะครับให้กับศัตรูตัวเดียวแบบสุ่มนะและเพิ่ม Critical Damage ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ skill ที่สามเทพปีศาจมาสู่โลกสร้างความเสียหายจริงนะครับ แปดร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าแรงมากเลยนะครับแล้วก็โจมตีเจาะเกราะอีกด้วยพร้อมกับทำให้ศัตรูนะครับติด stun เป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆเลยเนาะอย่างว่านะครับเกมสามก๊กส่วนใหญ่ลิโป้มักจะเก่งแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะฮะถ้าได้มาก็ถือว่าดวงดีเลยนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลและการลงทะเบียนของเกม Kingdom Master นะครับสุดท้ายนี้นะฮะใครที่กำลังเล็งก๊กไหนอยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนฉันก็ต้องขอศึกษาตัวละครข้อมูลสักครู่นะเดี๋ยวฉันจะมาบอกทีหลังว่าฉันจะเล่นก๊กอะไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ